เฮ้ยเหี้ยไม่ตีกับได้แบบนั้นเหรอ
เมื่อได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดี
โว้ย
ยว
เรามันเหี้ยไอ้แม่
รังเหนียวจิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขา
แต่ไม่ต้องกูคือเหี้ย แม่คิดว่าให้กู
อยู่ได้
สัตว์
แปลกใจไม่เบา
กูเป็นคนต้องการมึง
จิตใจของเรา เป็นอะไร
ไม่ใช่
ร้อนรุ่ม
กูรู้ว่ายัดแม่
กลุ่มใจ
กูก็อาศัยมึง
จะบอกกับใครเขา อย่างไรเล่า
เป็นในคน
เมื่อได้เห็นหน้า
ที่ติดตามนะ
แล้วลาจากลา
นิสัยดีมากนะ
เหมือนกับจิตใจวูบหาย
นิสัยดีคนอื่น
กระวนกระวายแสนจะเศร้า เฝ้าเมื่อมองหา
เมื่อไหร่ไม่ต้อง
ไม่พบหน้าตาเงียบเหงา
รักตรงนั้น
รู้แล้วตกเป็นทาสเขา
ที่
ให้เรา
ใช้มือละครั้ง
คอยหา
อธิบาย
โอ้
ไม่ใช่ใครมึงนะคุณนาย
แปลกแท้ใจแอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้
คนเลย
ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า
ไม่ใช่สันดาน
รู้ร้อนสวงใน จะทำฉันได้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนาใครกันล่ะก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพากลุ่มหนัก เขาจากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขา
เป็นนาย
คิดถึงอยู่
กูเป็นบ่าว
ได้ฟังเพลงเตือน
เข้าใจป่ะ
อย่าเลือลับเลยหรือถ้าไม่รู้
ตามเวลากลับเขาเป็นนายกูเป็นบ่าว
เสียงเพลงแววได้ยินก้องหู
เขาให้เกียรติกู
รู้ไหมใครเขาคิดถึง
แต่จริงๆเขาเป็นนายนะ กูคือคุณนายสัตว์ แต่ อันนี้มีความสุขมีความสุข
โอ้ แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า รู้ลงสวงใน จะทำฉันได้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนาใครกันล่ะก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพากลุ่มนัก เขาจากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขา คิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือลับเลยหรือทำไม่รู้เสียงเพลงแววได้ยินก้องหู รู้ไหมใครเขาคิดถึง
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ www กระฉ่อน .com ในโหมดของกระฉ่อนวาไรตี้มีแต่ความมันมีแต่ความสนุกสนานครับท่านผู้ชมครับแหม่เมื่อกี้เพลงอะไรครับคุณพี่ครับ
แอบรักแอบคิดถึงค่ะ
แอบรักแอบคิดถึงเป็นเสียงเพราะๆร้องแล้วมันแบบมันอยากจะมันน่าจะนอนฟังเหลือเกิน <laughs> คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ยมนาจ้ะ
คุณพี่ยมนาทุกวันนี้ก็ร้องอยู่ที่
ธนบุรีพลาซ่า
ธนบุรีพลาซ่านะครับอยากจะฟังเพราะๆวันนี้ก็มาที่ธนบุรีพลาซ่าแต่ถ้าเกิดว่าท่านจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้หรือว่าอยากจะฟังคนเดียวในห้อง ไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะครับผมมีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
0850604227 ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับรีบๆติดต่อนะครับเพราะว่าคิวเยอะเหลือเกินนักร้องดีๆหาฟังยากๆแบบนี้ไปชมเลยครับที่ www กระฉ่อน .com สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณคุณพี่มากครับสุดยอดมากเลยอ่ะเพลงนี้มันหาฟังไม่ได้อีกแล้วนะ